สวัสดีค่ะ มาเจอกับอาจารย์พี่นะคะ กับในการดูดวงของครึ่งเดือนหลัง ในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม มาดูกันว่า ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยแต่ละวันนะคะจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่ต้องระมัดระวัง หรืออะไรที่ดีอยู่แล้ว อะไรที่ควรไปทำเสริม อะไรที่ควรไปไหว้แก้นะคะ เราจะบอกวิธีให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ครึ่งเดือนหลังเนี่ยไปตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เราเริ่มดูกันตั้งแต่ วันอาทิตย์ วันนี้น่าจะบวมๆหน่อยเนาะ ไปทำสวยมานะคะ ให้เห็นด้านศพๆบ้างนะคะ เห็นสวยกันมาเยอะแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าดวงวันอาทิตย์โดยรวมนะคะ ของครึ่งปีหลังเนี่ย เป็นไงบ้าง นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์ อืม ถ้าในเรื่องโดยรวมนะคะ คุณก็ จะมี อ่า เขาเรียกว่าตอนนี้คิดจะทำอะไรเนี่ย มันเหมือนมือขึ้น นะ หรืออาจจะมีคนที่เขาให้โยนภาระงานหรืออะไรให้คุณมาแก้ แต่คุณก็ทำสำเร็จ หรือคุณอาจจะทำงานเสริมทำอะไรนู่นนั่น หรือสน สนใจอยากจะเรียนอะไรเพิ่มใหม่ๆ เป็นการหาเงินหาทองใหม่ๆ เรียนได้ทำได้นะคะ ช่วงนี้เหมือนเทพเขาให้พรกับคุณ แต่ขณะเดียวกันคุณก็มีเกณฑ์ของการไปเที่ยวด้วยนะ อาจจะไปอัดอั้นมานานจากโควิด คุณก็เลยหาทางไปท่องเที่ยว บางคนรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นภาระหรือยังต้องหยุดยาวหาเงิน แต่คุณก็อยากจะใช้เงินตรงเนี้ยคลายเครียด เพราะฉะนั้นใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังกูขอเที่ยวก่อนนะคะ แล้วก็ ตอนเนี้ยมันเหมือนว่าพอคุณเดินทางหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องคอยระมัดระวังในหลายๆอย่าง การเดินทางเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการจองหรืออะไรแล้วคุณโดนโกงค่าที่พัก หรือไปถึงมันไม่มีจริงไม่สวยจริงอย่างที่เราคิดไว้นะคะ โดนกลโกงของคน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาเอารัดเอาเปรียบเรานะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ การงานของคนวันอาทิตย์นะคะ ครึ่งปีหลัง เอ้ย ครึ่งเดือนหลังของ เอ่อ เดือนกรกฎาคม นะคะ คุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยแก้ไขหรือทำอะไรนะคะ เพื่อช่วยให้ตัวงานสำเร็จลุล่วงขึ้น หรือคนที่ติดปัญหาอะไรก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำนะคะ อ่ะ แล้วก็อาจจะโดนคำสั่งด่วนลงมาให้จัดการนู่นนี่นั่น หรือคนที่เป็นหัวหน้างานนะคะ อาจจะต้องลงมือสั่งลูกน้องตัวต่อตัวปากต่อปากหรืออะไร ประมาณนี้นะคะ แต่ว่างานก็ยังค่อนข้างที่จะน่าหงุดหงิด เพราะอาจจะแบบบริวารทำอะไรให้ได้ไม่ได้ดั่งใจ คุณก็จะหงุดหงิดร้อนง่ายอะไรอย่างเงี้ย สุไหงปาดีร้อนดังอย่างไฟเออร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังอารมณ์หงุดหงิดนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการงานก็อาจจะต้องมีการไฟท์อะไรค่อนข้างเยอะนะคะ การเงินของคนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้เป็นยังไง การเงินค่ะ อืม การเงินค่ะ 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 ถามว่าคุณก็ยังมีภาระรายจ่ายอะไรที่คุณต้องใช้อยู่นะคะ ต้องจ่ายตามไปเนี่ย หนี้สินที่มันเก่าก่อนมา บางคนที่อาจจะคิดว่าอยากจะโปะ อยากจะอะไรที่เคยวางแพลนมา ตั้งแต่ก่อนจะมีโควิดยังโปะไม่ได้นะ คุณอย่าเอาเงินทุ่มลงไป เพราะมันจะเป็นภาระของเรานะคะ แต่ว่าค่อยๆจ่าย ค่อยๆทำอะไรไป แล้วมันจะมีเงินเหลือที่ทำให้คุณน่ะไม่ต้องชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะ อาจจะต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ ค่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป แต่มีดวงในการเสี่ยงโชคบางอย่างนะ ให้ไปทำบุญนะคะ บริจาคโลงศพนะ จากที่ไหนก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่รู้จริงๆ ก็คือนิติเวชสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย คุณก็ไปทำ ถ้าเต็มโรงรวมผ้าขาวรวมอะไรก็ หนึ่งพันสามร้อย บาท ถ้าเกิดคุณจะทำเป็นปลีกย่อยอย่างเงี้ยก็ร้อยสองร้อยแล้วเขาก็จะมี อ่า มีพระให้ไปไหว้บอกกล่าวอยู่ข้างหน้านั่นน่ะนะคะ คุณก็ไปไหว้ คุณอาจจะได้ลาภลอยแปลกๆนะคะ ลาภลอยในที่นี้อาจจะไม่ได้รวมถึงหวยหรือรวมถึงอะไร อาจจะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องการเงินหรืออะไรก็ได้นะคะ ในตรงเนี้ยมันมีอะไรพิเศษที่บอกมา คือเหมือนจะแย่จะแย่ แต่คุณไม่แย่ เหมือนคนดีผีช่วยอะ พูดง่ายๆ แต่คุณต้องไปทำบุญกับผีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักของคนวันอาทิตย์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เป็นไงบ้างความรักของคนวันอาทิตย์ ดูเหมือนมีความสุขนะ ข้างนอกแต่ข้างในเนี่ยก็มีความทุกข์อยู่ อาจทะเลาะกัน นอยกันนะคะ ไม่ค่อยสมผลสมหวังอะไรกันเท่าไหร่ เพราะนั้นก็ปล่อยปรงวางไปคิดมากก็เครียดมากนะคะ ฉากภายนอกเหมือนจะสวยหรู แต่ข้างในอาจจะน้ำตาตกในนะจ๊ะ <laughs> คนมีความรัก อ่ะ คนโสด คนโสดเป็นไง คนโสดจะมีคนเข้ามาบ้างไหม ถามว่าคนโสดนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาคุยนะคะ หรือชวนไปกินข้าว หรืออะไรหลายๆอย่างอาจจะมาจากธุรกิจการงาน หรือการไปเจอขายของเจอกัน นู่นนั่นนี่ แต่ระวังว่าเขามีคู่อยู่แล้วนะ เห็นไหมเขาควงสองนะคะ แล้วอาจจะเจอผู้ชายเจ้าชู้ไม่จริงใจมาหลอกฟันฟรี ถ้าฟันฟรีกับฟันฟรีมันก็เจ้ากันเนาะ เพราะนั้นก็อย่าคิดอะไรมากคนโสดนะคะ ผลสรุปโดยรวมของคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์เนี่ยในช่วงนี้ก็ยังคงจะต้อง อ่า เขาเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะสิ่งใดที่มันดูคุณมีความมั่นใจอย่าไปเชื่ออะไรมันมากมันยังไม่ค่อยมั่นใจอย่างแท้จริงการเงินก็ระมัดระวังการใช้จ่ายให้ดีหน่อยนะคะอ่าแต่ช่วง ต้นเดือนก็คืออ่าเริ่มหวยออกเรื่องอะไรอาจจะมีโชคลาภหรืออะไรเข้ามานะก็ถือว่ายังโอเคนะคะมันเหมือนตกหัวแล้วลูบหลังอะว่ามันตกไปเหอะถ้ามันได้ประโยชน์นะคะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะคะก็ดู ในเรื่องของการทำนายดวงกับอาจารย์วีวีนะเรียบร้อยหมดแล้ว อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยแล้วก็ยังมีช่องทางอื่นนะตามที่ได้บอกไป เอ่อเยอะแยะเลยเพจเพิดโน่นนั่นนี่ไปกดติดตามให้หมดนะคะแล้วก็มากดไลค์ให้กำลังใจการแชร์ด้วยคนเขาจะได้รู้นะคะกดดูอย่างเดียวก็ไม่เลิศอ่ะใครแชร์ก็ขอให้รักสมหวังรวยๆปังๆนะไม่ติดโควิดส่วนใครไม่แชร์ก็แล้วแต่ ปล่อยคุณไปนะคะสำหรับวันนี้เราก็ ลากันไปแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรเราก็จะมาดูกันใหม่นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ